สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาทำความรู้จักกับน้องกานต์ ณัฐชา ไทยซุปเปอร์โมเดลคนล่าสุดกันค่ะ กานต์ ณัฐชาค่ะมีชื่อเต็มว่า ณัฐชา ชยางคานนท์ มีชื่อเล่นว่ากานต์ค่ะ เกิดวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นคนจังหวัดเชียงใหม่ จบระดับมัธยมที่โรงเรียนปรินส์รอยัลวิทยาลัยเชียงใหม่ และปัจจุบันนะคะก็จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์ สาขาวิชาการระหว่างประเทศ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ในขณะที่เรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นั้นนะคะ กานต์ก็ได้เข้าร่วมทำกิจกรรมภายในมหาวิทยาลัยมากมาย ทั้งงานสโมสรต่างๆค่ะ รวมถึงงานทางด้านกีฬาค่ะ โดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ ก็ได้เข้าร่วมแข่งขันกีฬาดาบไทยและกระบี่กระบองชิงแชมป์ประเทศไทยค่ะ ส่วนทางด้านบันเทิงนะคะ กานต์ ณัฐชาค่ะ ก็เป็นคนที่ชอบการประกวดมาตั้งแต่เด็ก ทั้งประกวดร้องเพลง เต้น รำเป็นต้นค่ะ และกานต์ค่ะก็เคยได้สมัครเข้าร่วมประกวดมิสทีนไทยแลนด์ปี สองพันสิบสอง ด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ได้เข้ารอบ ห้าสิบ คนค่ะ ซึ่งเธอก็ไม่ทิ้งความฝันของตัวเธอเองนะคะ เธอก็ยังคงหาประสบการณ์ต่อไปเรื่อยๆ และเมื่อก้าวเข้าสู่มหาวิทยาลัยนะคะ เธอก็ได้รับรางวัลจากการประกวดดาวคณะรัฐศาสตร์ปี สองพันสิบหก และกานต์ก็ยังได้มีโอกาสได้เดินแบบตามสถานที่ต่างๆในเชียงใหม่ตั้งแต่อยู่ปีหนึ่งค่ะ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ กานต์ก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง ในโครงการประกวด gsb campus star สองพันสิบเจ็ด ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ ก็ได้แสดงมิวสิกวิดีโอเพลงสวนกัน โดยศิลปินกันรชานนท์ของค่ายโมโนมิวสิกค่ะ จากนั้นก็ได้ถ่ายแบบลงนิตยสาร Campus Star ฉบับที่ ห้าสิบเก้า เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ และก็ได้ร่วมเล่นหนังสั้นเป็นภาพยนตร์วัยรุ่นแนวคอมเมดี้ค่ะ เรื่อง Touchdown Kiss วัยร้ายคว้าใจพิชิตฝัน ซึ่งออกอากาศวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ทาง โมโนแม็กซ์ และก็ได้ร่วมงานเชียงใหม่แฟชั่นวีค สองพันสิบแปด ด้วยค่ะ จากนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ก็ได้เข้าร่วมการประกวดเทพียี่เป็งเชียงใหม่ สองห้าหกสอง โดยได้รับรางวัลชนะเลิศค่ะ และเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ได้เข้าร่วมประกวดบนเวทีไทยซุปเปอร์โมเดลคอนเทส สองพันยี่สิบ จนในที่สุดนะคะ เธอก็สามารถคว้าตำแหน่งไทยซุปเปอร์โมเดล สองพันยี่สิบ ควบกับตำแหน่ง Digital Choice และในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ เราก็จะได้เห็นผลงานของน้องกานต์ ณัฐชา ทางหน้าจอช่อง เจ็ด เอส ดี กันค่ะ และนี่ก็เป็นการรวบรวมข้อมูลของน้องกานต์ ณัฐชา ชยางคานนท์โดยย่อนะคะ จะเห็นได้ว่าน้องกานต์นะคะ ก็เป็นคนที่ชอบทำและร่วมกิจกรรมมาโดยตลอดค่ะ ซึ่งเธอก็ไม่ทิ้งความฝันของตัวเธอเองนะคะ ทำให้เธอเนี่ยเดินทางมาสู่ความฝันและประสบความสำเร็จเข้าสู่วงการบันเทิงอย่างเต็มตัวได้ค่ะ ก็รอติดตามผลงานของไทยซุปเปอร์โมเดลคนล่าสุดน้องกานต์ ณัฐชา ชยางคานนท์กันได้ทางหน้าจอช่อง เจ็ด เอส ดี เร็วๆนี้ค่ะ โอเคค่ะ ชมแล้วยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปแรกก่อนใครค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ